วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เช้าวันจันทร์สดใส ที่ลานจอดรถกัสซันเลกาซี่ เวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาที กิจกรรมดีๆ ในเครือกัสซัน ที่ทำเป็นประจำตั้งแต่เปิดสนาม ทุกเดือนหลังวันที่ ห้า ที่จ่ายเงินเดือนพนักงาน คุณฟ้า นิมนต์ท่านพระครูปิยะเจ้าอาวาสวัดช่างเพี้ยน และพระสงฆ์สามเณรรวมห้ารูป ร่วมใส่บาตรกับทีมงานกัสซันและแคดดี้ ทั้งหมดเดือนละครั้ง กล่อมกล่าวจิตใจพนักงาน ให้รู้จักทำบุญทำทาน รักษาศีลกตัญญู รู้คุณคนขยันขันแข็ง หลวงพ่อให้ธรรมะหลังใส่บาตร สิบถึงสิบห้า นาที สิ่งง่ายๆ มีแต่ได้กับได้ ห้องอาหารได้ขายอาหารใส่บาตรชุดละ สามสิบถึงสามสิบห้า บาท พระสงฆ์สามเณรได้อาหารและจตุปัจจัยไปเรียนธรรมะ พนักงานได้ทำบุญ สามัคคี ร่วมกันตั้งแต่เจ้าของผู้บริหารพนักงาน แคดดี้ และสุดท้ายวัด คือศูนย์รวมมวลชนชาวบ้านกัสซัน ได้ทำ ซี เอส อาร์ ทั้งหมู่บ้าน เราจึงอยู่ร่วมกับชุมชนด้วยความสุขความเจริญก้าวหน้าตลอดมา และที่แน่ๆคือ วัดนี้อยู่หน้าสนาม คุณประวิตรและคุณฟ้าได้ร่วมด้วยช่วยกันสร้างโบสถ์เล็กๆ และสร้างพระประธานพุทธมหาจักรพรรดิองค์ใหญ่ หน้าตัก สี่สิบเก้า นิ้ว ให้ชาวบ้านและพนักงานได้กราบไหว้ และที่สำคัญคือขออนุโมทนาและอธิษฐานจิตใส่ชื่อ บอร์ดกรรมการหุ้นส่วนร่วมที่ฐานพระโดยเฉพาะตั้งใจทำบุญอธิษฐานจิตให้คุณหมอเอื้อชาติ กาญจนพิทักษ์ ประธานอันเป็นที่รักยิ่งของพวกเราชาวกัสซัน ให้ท่านผ่านพ้นวิกฤต มีปาฏิหาริย์ให้สุขภาพท่านแข็งแรง และดีขึ้นในฉับพลัน จากบุญกุศลที่พวกเราชาวกัสซันร่วมกันในครั้งนี้ และครั้งต่อๆไป สาธุอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ
ก็ กราบเอ่อวันนี้วันจันทร์ที่เท่าไหร่หนู จันทร์จันทร์ยี่สิบเก้าพฤษภาคมสองห้าหกหกนะคะตอนนี้ก็แปดโมงยี่สิบนาทีละนะคะปกติแล้วเออเดี๋ยวก่อนนะกราบเอ่อนมัสการนะคะท่านเอ่อพระอาจารย์ปิยะ พระครูปิยะนะคะท่านเจ้าวาดวัดช่างเพี้ยนนะคะก็ได้นำคณะพระสงฆ์และสามเณรนะคะห้ารูปนะคะมารับบาตรที่สนามกอล์ฟกัสซาเลกาซี่ของเรานะคะซึ่งปกติแล้วเราเราเลิกทำไปประมาณ สองสาม ปีที่โควิดมานะคะแต่ต่อไปเนี้ยเราก็จะกลับมาทำประจำแล้วนะคะเออเดือนละครั้งที่พนักงานจะมาใส่บาตรร่วมกับเรานะคะอาจจะเป็นวัดช่างเพี้ยนบ้างวัดสูงบ้างอะไรบ้างเวียนกันมานิมนต์พระสงฆ์มานะคะมารับบาตรร่วมกันแล้วก็จะขอให้กองเลขาทำนะคะก็เอาไปให้เหมือนเดิมนะคะก็เงินเดือนพนักงานจะออกวันที่ห้าค่าแรงออกสิบยี่ห้านะคะพนักพวกค่าแรงพวกคนงานแคดดี้ก็เก็บเอาไว้วันที่เราใส่บาตรนะคะวันละนิดวันละหน่อยนะคะก็จะใส่บาตรกันทุกวันจันทร์นะคะหลังจากเงินเดือนออกวันที่ห้าเดือนละครั้งนะคะหลังจากที่พวกเราได้เงินเดือนกันแล้ววันทำไมใช้วันจันทร์เพราะว่าวันจันทร์เนี่ยเป็นวันที่คุณเต้ก็จะกลับมาประชุมแคดดี้ละแคดดี้ก็จะกลับมาประชุมวันจันทร์ละนะคะเช้าวันจันทร์ประมาณเจ็ดโมงเช้าแล้วคุณฟ้าจะมาร่วมด้วยวันละเล็กวันละน้อยที่ร้านเนี่ยทุกอย่างก็จะกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะคะก็แปดโมงตรงนะคะเราจะร่วมใส่บาตรร่วมกันเดือนละครั้งนะคะเดี๋ยวจะประกาศให้ทราบนะคะการใส่บาตรดียังไงนะคะคนเรานี่ก็ต้องยังไงรู้จักทำบุญรู้จักแบ่งปันนะคะเมื่อเรามีรายได้แล้วเราก็เจียดส่วนหนึ่งให้กับพุทธศาสนาเพราะวัดเนี่ยก็จะเป็นศูนย์รวมนะคะทั้งชาวบ้านและพวกเราเราก็เป็นส่วนหนึ่งของหมู่บ้านช่างเพี้ยนนี่นะคะเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่มาพัฒนากษัตริย์เป็นส่วนหนึ่งที่มาพัฒนาชุมชนของช่างเพี้ยนนี่คุณฟ้าอยู่มา ยี่สิบ ปีแล้วค่ะนะคะแล้วก็ก็ได้ทำบุญตลอดนะคะทางวัดช่างเพี้ยนนะคะจนกระทั่งว่าวันนี้ก็เออทางวัดก็กำลัง หายโควิดละเดี๋ยวทุกอย่างกำลังจะจบละนะคะทางหลวงพ่อก็ได้ทำโบสถ์ใหม่งามมากนะคะวัดช่างเพี้ยนคือวัดที่อยู่ฝั่งตรงข้ามที่พนักงานกัสซาลิกซี่เราไปกราบไหว้ โบสถ์หลังใหม่นะคะก็กำลังจะค่อยๆดีขึ้นละเพราะสามปีก็ชะงักไปและทางคุณประวิทย์กับคุณฟ้าก็ได้ไปหล่อพระประธานนะคะพระมหาจักรพรรดินะคะหน้าตักสี่สิบเก้านิ้วใช่ไหมคะสีแดงอยู่ในโบสถ์เดี๋ยวจะแปะปิดทองนะคะท่านกฐินปีนี้ก็น่าจะเคลือบไปเยอะๆละทั้งโบสถ์แล้วก็พระประธานในโบสถ์นะคะ